ผักขาปลูกเดอ้ออันนี้ซอว่าผักบงอันนี้ผักหยังกบพออันนี้ผักกาดเดอ้ออันนี้ผักผักกาดคิวอันนี้หอมบัวปลูกหลายอันผักกระปลูกนี่ใครที่อันนี้มือใหม่ใครที่ปลูกเป็นล่ะเขียนคอมเมนต์มาเด,อเดอ้อกดไลค์ลนํำเดอ้อหลายหลายคนเังดี นี่หากับป allora ุ๊กอันนี้อันนี้หนีเงี้ยสามารถพักที่ปุ๊กหนีสามารถกินได้เด้อนี่เด้อปุ๊กเพื่อกินนี่แม่ตัวแม่ปุ๊กเพื่อกินตัวแล้วปุ๊กเพื่อกินพักก่อัตว์พิษปุ๊กเองกินเองนะปุ๊กเองกินเองเด้อนี่บ้านทงเงินคำเด้อ ยุคโควิดเด้ออันนี้ใครอันนี้เด้อใครอยากซื้อกมาโดเด้อห้องกันคำเขาจีปาเต้เขาจีไคดาวเขาจีซินไม้มีเขาจีซีนมันเด้อมีสระเป่านำเด้อสัลลเป่าสระเป่าไส้เพือกแบมีเรืออยู่วะมีสระเป่าไส้เพือกมีสระเป่าไส้เค็มนันเด้อเนี่ย รอยากินมาซื้อเลยอยู่บ้านหงสนครับ<า>เป็นฟูดเพนดา้านำรายากินแล้วสั่นงฟูดเพนด้าเลยก็ได้นี่นีคือในบริเวณขายเครื่องเต็ดกินอันนี้คือส่วนที่เอาปุ๊กเองปุ๊กเองกินเองเนะ,เน,ะนั่นไหมนะนี่นี่ซื้อพักมาครัวเจ<า>เด้อ นี่ครับขอบายบายเด้อกินข้าวก่อนมืออื่นทายใหม่